เอาเลยครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม Dynasty Hero นะครับ จะเป็นเกมมือถือแนววางแผน อาร์ พี จี นะครับผมตัวเกมก็จะมาในธีมแนวตำนานสามก๊กประเทศจีน ซึ่งเกมเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีน ไต้หวันฮ่องกง มาเก๊า มาเลเซีย และสิงคโปร์นะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรูปแบบการเล่นของตัวเกมกันก่อนละกันนะครับผมว่าตัวเกมเนี่ยมันมีรูปแบบการเล่นเป็นประมาณไหนนะครับก็กดที่ยกทัพไปเลยละกัน ตัวเกมก็จะมีภาษาไทยด้วยนะครับตามที่เห็นเลยนะก็ผมขอเล่นด่านที่ผมได้เล่นผ่านไปแล้วละกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปท้ารบนะครับตัวเกมเขาก็จะมีการให้เราเนี่ยจัดทัพก่อนที่จะไปท้ารบได้เลยนะสามารถกดมาที่การจัดทัพตรงนี้นะครับหรือว่าไปจัดทัพไอ้ตรงหน้ากระบวนการรบก็ได้แต่ตรงนี้มันจะง่ายกว่านะเพราะเราสามารถแก้ไขตัวละครได้เลยนะครับก่อนที่เราจะเอาไปสู้จริงซึ่งการจัดทัพตรงนี้เราก็จะสามารถเรียงได้นะครับผมว่าต้องการให้ตัวละครตัวไหนเนี่ยโจมตีเป็นตัวละครแรกตัวที่สองอะไรก็ว่ากันไปนะครับว่าการเล่นของตัวเกมเวลาต่อสู้กันเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว turn-based นะครับก็เดี๋ยวเราไปท้ารบให้ดูเลยแล้วกันให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ไปดูตัวเกมพร้อมๆกับผมนะครับจะได้เข้าใจง่ายกว่า นี่ครับผมการสู้กันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็จะมีรูปแบบการ combo ด้วยนะครับอย่างที่เหล่า เอ็น พี ซี ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตีใส่ผมมานะครับ อ่าส่วนฝั่งผมก็สามารถโจมตี combo กลับไปได้เหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นการ combo ของตัวละครจูล่งกับเล่าปี่นะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้ใส่ตัวละครในทีมผมที่มัน combo กันได้มาสอง สองทีมนะก็จะมีของจูหลงกับเล่าปี่ทีมหนึ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปแล้วนะครับกับตัวละครของลิโป้กับเตียวเซียนเดี๋ยวท่านผู้ชมก็น่าจะได้เห็นนะ ถ้าตัวละครฝั่งตรงข้ามไม่ตายก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวละคร combo ของเตียวเซียนกับจูหลงนะครับเออเรียกชื่อตัวละครไปมาไปมารู้สึกว่าลิ้นจะเริ่มพันกันนะครับและถ้าบางทีผมเรียกชื่อตัวละครผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยละกันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าไอ้ระบบการ combo กันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำที่หลังเลยกันนะครับผมว่าการที่เราเนี่ยจะใส่ตัวละครเพื่อมา combo กันมันทำยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรากลับไปดูกันที่ตัวละครของเรากันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยเราสามารถอัปเกรดมันได้ด้วยเดี๋ยวมาดูวิธีการอัปเกรดแล้วกันว่าเราจะอัปเกรดมาได้ยังไงบ้างนะครับ
All the legendary warriors are at my service.
ก็จะมีเสียงตัวละครพูดนะเวลาเรากดมาหน้านี้ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูกันที่วิธีการอัปเกรดตัวละครกันนะครับก็ให้มาที่กระบวนทัพ อ่ะตรงกระบวนทัพตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นตัวละครของเรานะครับอันนี้คือตัวละครที่เราเลือกตอนเริ่มเกมนะคือตอนที่เราเข้าเกมมามันจะมีเลือกตัวละครผู้หญิงกับผู้ชายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครของผมเองซึ่งตัวละครของเราเนี่ยจำเป็นต้องอยู่ในทีมเราหกคนนะครับคือต้องอยู่ในทีมเราอ่ะคือยังไงก็ต้องอยู่ครับเพราะว่าเราไม่สามารถเอาตัวละครของเราเนี่ยออกไปได้ซึ่งในตัวละครของเราก็เหมือนกับตัวละครเหล่าที่เราได้มาครับอย่างลิโป้ก็คล้ายๆกันนะ
All the legendary warriors are at my service.
เราสามารถอัป เกรด ได้ทะลวงอะไรต่างๆพวกนี้ได้ก็ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการอัปเกรดตัวละครเราให้เก่งขึ้นกันก่อนนะครับสำหรับการอัปเกรดได้เก่งขึ้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะก็ถ้าเรายังไม่ได้ใส่อุปกรณ์นะครับตัวเกมก็จะมีตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปบวกเขียวๆให้เราสามารถใส่อุปกรณ์ได้นะครับพอเราใส่อุปกรณ์ไปแล้วเราก็สามารถมาอัปเกรดตรงนี้ได้นะคือการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับก็จะช่วยเพิ่มค่าพลังให้ตัวละครของเรานะครับหรือว่า ซี พี ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น ก็อาจจะเพิ่มมาเยอะมากนะครับ ประมาณ สามสี่ร้อย นะ แต่ก็เพิ่มให้เราอยู่ดี แต่ถ้าเราขี้เกียจมากดนั่งอัปเกรดทีละอันแบบนี้นะครับ เราก็สามารถมากดอัปเกรดทั้งหมดได้นะครับ มันก็จะทำการอัปเกรดอุปกรณ์ที่เราใส่ทั้งหมดแล้วก็เพิ่มทีเดียวนะครับ ก็เพิ่มมา สี่พัน ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ แต่ก็เพิ่มมาอยู่ดีนั่นแหละ ก็ต่อไปก็จะเป็นการอัปเกรดเลเวลนะครับ การอัปเกรดเลเวลก็จะช่วยเพิ่มค่าพลังให้ตัวละครเราเหมือนกันนะ แต่ก็อาจจะเพิ่มมาเยอะนะครับ เพิ่มประมาณทีละสี่ห้าร้อย ทีละสองสามร้อย อะไรประมาณนี้นี่แหละแต่การอัปเกรดเลเวลก็ถือว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดเลเวลไปเพื่อทะลวงนะครับ ทะลวงก็คือเป็นการเพิ่ม status อ่ะเดี๋ยวผมอัปเกรดเลเวลไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะครับ ให้มันตันไปเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เลเวลตัวละครของผมอยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับ ก็สามารถอัพเลเวลตัวละครมาได้ที่ สามสิบสี่ ซึ่งพอมาแล้วนะครับ มันก็จะมาที่การทะลวงนะครับ ซึ่งไอการทะลวงตรงนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกเป็นเลเวลนะ รู้สึกว่าจะปลดล็อกเวลหนึ่งเราสามารถทะลวงได้เลยนะครับ แล้วก็การที่เราจะทะลวงขั้นที่สองก็ต้องรอเวลสิบห้านะ ส่วนการทะลวงขั้นที่สามก็ต้องรอเวลยี่สิบห้านะครับ อันนี้ผมก็เวลสามสิบสี่เกินเวลยี่สิบห้ามาแล้ว ทำให้ผมสามารถทะลวงได้นะครับ การทะลวงก็ต้องใช้ยาทะลวงนะ ซึ่งยาทะลวงพวกนี้เนี่ยมันก็จะ drop ตาม map นั่นแหละครับ โอเคกดทะลวงไป ซึ่งการทะลวงมันก็จะบวกค่า status ตัวละครให้เรานะครับ แล้วก็จะบวก status หรือว่าการปลดล็อก status พิเศษมานะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ ซึ่งถ้าผมต้องการทะลวงขั้นที่สี่ก็ต้องรอเวลตัวละครถึงเวลสามสิบห้านะครับ ถึงจะทะลวงได้ นอกจากการอัปเกรดอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่จะช่วยเพิ่มค่าพลังให้ตัวละครของเราได้มากพอสมควรนะครับ คือน่าจะบวกเยอะที่สุดแล้วแหละ นั่นก็คือเมนูสมุดขุนพลนะครับ ที่มาผมชี้นะ ให้เรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะแสดงสมุดขุนพลที่เหมือนว่าลิโป้เนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยในประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เรื่องราวพวกนี้มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าในเกมเนี่ยเรามีขุนพลพวกนี้นะครับ และก็สามารถกดเปิดใช้งานได้ ผมก็แนะนำว่าให้มาเปิดใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่าการเปิดใช้งานตรงนี้มันจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งการบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ในเกมนี้เนี่ยมันจะบวกค่า ซี พี ที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นหมื่นๆเลยนะ ก็อย่างผมได้ตัวละครจูหลงมาเนี่ยก็ปลดล็อกไปค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นหมื่นเกือบแสนได้เลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ทุกตัวละครมันจะมีสมุดขุนพลนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเลื่อนดู จูหลงก็มีนะครับผม ตัวละครอื่นๆก็มีนะ เล่าปี่ก็มีนะครับ ถ้าเราหามาได้ปลดล็อกจนครบเนี่ยก็จะบวกไปหลายแสนเลยนะผมว่า ก็สำหรับการเพิ่มค่าพลังคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการใส่การ combo กันนะครับผม เชื่อว่าหลายคนที่เห็นผมทำ combo ของตัวละครไม่ว่าจะเป็นของจูล่งกับเล่าปี่นะครับ หรือว่าของเตียวเซียนกับลิโป้ หลายๆคนก็อยากรู้นะครับผมว่าเราจะใส่ตัวละคร combo กันได้ยังไง ก็ให้เรากดมาที่หน้านี่เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปที่ตัวละคร หรือไม่เราจะมากดที่คำว่า
These turbulent days end with me!
ขุนพล ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็กดมาที่หน้าตัวละครนะครับ พอเรากดเข้ามาที่หน้าตัวละครเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับผมคำว่าประสานโจมตี ซึ่งมันก็จะมีบอกนะครับว่าจะประสานโจมตีกันได้ยังไงนะครับ อย่างเจ้าลิโป้เนี่ยจะประสานการโจมตีกับเตียวเซียนได้ก็ต่อเมื่อออกรบพร้อมกันนะครับ คือต้องใส่ไว้ในทีมเดียวกัน หก คนน่ะ แล้วพอถึงจบ turn รอบหนึ่งแล้วมันวนมาอีกรอบหนึ่งมันก็จะเป็นการ combo กันให้เราดูนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับ ซึ่งไอการ combo เนี่ยมันก็ไม่ได้ combo แค่กับตัวละครที่เรารู้จักกันดีอย่างพวกลิโป้หรือว่าจูหลงนะครับ ตัวละคร อื่นๆที่ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะไม่รู้จักเนี่ยมันก็ยังมีระบบการประสานการโจมตีมาให้เราด้วยนะครับ
Sword Storm is invincible.
และตัวละครในเกมนี้ก็มีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวละครนะครับผมคือถ้าใครเป็นสายแบบชอบสะสมตัวละครนะครับผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์คุณได้ดีเลยแหละครับ ลองเอาตัวละครที่มันแบบประสานการโจมตีกันเท่ๆนะครับลงไปต่อสู้นะครับก็รับรองว่าเอฟเฟกต์ในเกมน่าจะอลังการทำให้เครื่องคุณมีสิทธิ์ lag ได้เลยเหมือนกันนะผมว่า แต่จริงๆเกมนี้มันก็ไม่ได้กินสเปคอะไรนะครับไม่น่าจะ lag อยู่แล้ว หลังจากที่เราไปดูการอัปเกรดตัวละครที่เก่งขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงการหาตัวละครมาทำ combo เนี่ยเราก็มาดูกันที่โหมดต่างๆของตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าในตัวเกมเนี่ยมันมีโหมดอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ แต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าโหมดต่างๆที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับมันจำเป็นที่จะต้องใช้เลเวลในการปลดล็อก ซึ่งตอนนี้เลเวลตัวละครของผมยังแค่ สามสิบสี่ เลยทำให้ยังไม่สามารถปลดล็อกได้ทุกโหมดนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมจะพาไปดูโหมดต่างๆกันแบบคร่าวๆก่อนละกัน โหมด
I can change and hide my physical forms at my own will.
แรกก็คือคำว่า ยกทัพนะครับ ไอโหมดยก ทัพตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องนะให้เราสะสมพวกอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งพวกเศษชิ้นส่วนตัวละครนะครับ พอสะสมครบก็สามารถไปปลดล็อกเป็นตัวละครมาได้นะครับ
These turbulent days end with me!
ต่อไปโหมดพเนจรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ค่อนข้างให้ของรางวัลเราได้เยอะมากๆเลยนะ โดยการที่เรานะครับผมจะต้องทอยลูกเต๋านะครับเนี่ย ถ้าทอยลูกเต๋าได้ดีเนี่ยเราก็เดินไปก็จะได้ของรางวัลนะ สังเกตดูนะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่แจกของรางวัลให้เราได้ดีมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกสักนิดละกัน เนี่ยผมยิ่งเดินมากก็จะยิ่งของรางวัลนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับผมอ่าประมาณนี้ แต่อันนี้ก็ต้องใช้เอ่อไอ้เจ้าหยกนี้นะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่น่าจะเรียกว่าหยกทองนะครับในการซื้อนะครับ เอาเป็นว่าผมมีค่อนข้างเยอะก็ขอซื้อเลยละกัน ซื้อมาให้หมดนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดนี้ก็แค่เราก็แค่ทอยลูกเต๋าไปนะ ถ้าตกไอ้ตรงพวกนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้หีบสมบัตินะครับ หรือว่าได้ของรางวัลให้เราซื้อแบบเมื่อกี้นะครับ นอกจากโหมดพเนจรแล้วนะครับ ก็ยังมีโหมดประจนภัยที่ผมคิดว่าถ้าเราเล่นเกมนี้เนี่ย ไอ้โหมดประจนภัยน่าจะเป็นโหมดที่เราน่าจะได้ลงกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็ไอ้โหมดประจนภัยเนี่ยก็จะมีเมนูต่างๆ ย่อยออกมานะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นสนามประลองสำหรับไอ้สนามประลองเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้กันแบบ พี วี พี นะครับ ดันเจียนรายวัน ก็จะเป็นการลงเพื่อหาของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการผ่านด่านขุนศึกก็คือเราจะต้องไปต่อสู้กับขุนศึกนะครับ ถ้าเราจัดการขุนศึกได้ก็จะได้ของรางวัลอ่ะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูแล้วกันลงแบบสนามประลองหรือว่าลง พี วี พี ให้ดูก่อนนะครับ ซึ่ง พี วี พี ก็สามารถลงได้วันละสิบรอบนะท้าสู้ใครดีคนนี้แล้วกันนะครับ อย่างมันก็จะเป็นการปล่อย auto ไปนะครับผม เปิดมาถึงเราก็จะใส่ combo ได้เลยนะ เพราะว่าเราจัดตัวละครที่เป็น combo เอาไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าไปเล่นตามด่านมันต้องวนมาเป็นรอบก่อนนะถึงจะใช้ได้ เนี่ยพอเราชนะเขาก็จะไปแทนที่อันดับเขานะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลให้ อันดับเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะ เรามาดูกันต่อที่ dungeon รายวันกันบ้างนะครับสำหรับ dungeon รายวันเนี่ยมันก็จะมีให้ลงอยู่หลายแบบนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะสามารถลงได้อันละสองรอบนะครับ อย่างเงินทองอันเนี้ยวันนี้ผมได้ลงไปครบสองรอบแล้ว แต่ว่าอันอื่นๆผมยังไม่ได้ลงก็สามารถลงต่อได้นะครับเนี่ยซึ่งการลงนะครับมันก็จะใช้ของพวกนี้นะครับ และถ้าเราต้องการที่จะเล่นระดับยากต่อๆไป เราจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกก่อนนะ สมมุติว่าผมต้องการจะไประดับทั่วไป ผมก็จะเป็นต้องเคลียร์ระดับง่ายก่อนนะครับ อันว่าเล่นให้ดูเลยแล้วกัน โอเค เรามาเล่นกันนะครับ เปิดมาก็เป็น skill combo เลยนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยผ่านด่านได้ง่ายนะครับ เพราะเป็นระดับแค่ทั่วไปเท่านั้น เนี่ยผม ถือว่าเป็นอะไรที่ผมชอบดีนะ ไอการทำ combo แบบนี้ดูกี่ครั้งก็รู้สึกสะใจดีนะครับ เพราะว่ามันเท่นะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ dungeon ทั่วๆไปนะ ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายอันที่ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับ ก็ถ้ามันเป็นเทาๆแบบนี้เนี่ย ก็ให้เราจิ้มดูนะครับว่ามันติดเงื่อนไขอะไร แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลเวลนั่นแหละ ก็อย่างนี้เราจำเป็นต้องเลเวลสี่สิบถึงจะปลดล็อกได้นะครับ อันนี้ต้องเวลสามสิบเจ็ดถึงจะปลดล็อกได้นะ ส่วนอันนี้ต้องเลเวลเจ็ดสิบนะครับ มันถึงจะปลดล็อกให้เรานะครับ มาต่อกันที่ผ่านด่านฆ่าขุนพลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีขุนพลนะครับ เพื่อรับของรางวัลอ่ะเดี๋ยวผมจะโจมตีให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งไอการโจมตีนี้เราไม่จำเป็นต้องเล่นเพื่อปลดล็อกระดับนะ สามารถเลือกระดับที่ยากที่สุดได้เลยนะ ถ้าพลังโจมตีเราถึงนะครับ ก็กดท้าลบไป ดูกี่ทีก็สะใจดีนะครับ โดยเฉพาะไอ combo เตี๋ยวเซียนกับลิปโป้เนี่ยที่มันกอดกันบนม้าแล้วก็ลิปโป้ฟันศัตรูนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับขุนพลนะครับ ส่วนไอลาดตระเวนฐานทัพตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการโจมตีนะครับ อาจจะเป็นเหมือนบอสอ่ะเดี๋ยวผมโจมตีให้ดูเลยแล้วกัน ว่ามันต้องการพลังแนะนำแค่หนึ่งแสนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยพลังผมไปถึง หนึ่งพัน กว่าแล้วนะครับ น่าจะผ่านง่ายอยู่แหละ โอเค เรามาดูบอสตัวนี้กันครับ ผมว่าจะง่ายหรือว่ายากนะ เดี๋ยวตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นบอสด้วย ติด critical หลายดอกมากเลยนะครับ ตายเลยเหรอ โอเค ตายเลยนะครับ ใน combo เดียว ก็อาจจะเป็นด้วยพลังรบของผมมันสูงครับผม แล้วก็ได้ของรางวัลที่ค่อนข้างล้ำค่านะครับ โดยเฉพาะอันนี้นะ เนี่ยพอปลดล็อกเสร็จแล้วก็สามารถโจมตีต่อไปได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอโจมตีดูอีกสักรอบแล้วกัน เผื่อว่าท่านผู้ชมยังดู combo ไม่สะใจนะครับ <laughs> โอเค จริงๆผมก็อยากดูต่อแหละ เพราะ combo มันเท่นะ ดูสิ โอ้ขี่ม้ากอดสาวแล้วก็ฟันไปรอบๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็โจมตีใส่ผมแรงเหมือนกันนะ อืม บอสตัวต่อไปก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันเริ่มถึกขึ้นแล้วก็เริ่มยากขึ้นนะครับ แต่ของรางวัลที่เราได้มาก็จะยิ่งมากขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดการเล่นของตัวเกมนะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่การรับสมัครกันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งการรับสมัครตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าคนไทยอย่างเราน่าจะชอบนะครับ เพราะมันเป็นระบบสุ่มกาชานั่นเอง ซึ่งระบบสุ่มกาชาในเกมนี้นะครับ ถ้าเราสุ่มไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะเก็บค่า คะแนนหัวใจตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราสุ่มจนครบ พันสองร้อย หัวใจเนี่ยเราก็สามารถเลือกขุนพลส้มได้ด้วยตัวหนึ่งนะครับ เผื่อว่าใครแบบสุ่มไปเรื่อยแล้วเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็สามารถมาเอากล่องนี้เพื่อเปิดเป็นขุนพลส้มได้ตัวหนึ่งเลยนะเรามาดู rate กันบ้างนะครับสำหรับ rate เนี่ยถ้าเราเปิดแบบแพ็คใหญ่สุดนะครับมันก็จะมีการการันตีขุนพลฟ้ากับขุนพลม่วงนะครับอย่างแน่นอนนะแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้รับขุนพลส้มและก็มีโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับขุนพลแดงนะครับก็ขุนพลแดงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ออกยากมากๆเลยแหละแต่ถ้าออกมาได้ก็ถือว่าดีนะครับจากที่ผมได้ลองไปสุ่มก่อนที่จะมาอัดคลิปสองรอบผมก็ได้ขุนพลส้มทั้งสองรอบเลยนะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาลองเปิดสักร้อยอันดูนะครับว่าจะได้ขุนพลแดงหรือเปล่านะครับโอเคลุยกันเลย รอบแรกนะครับเหมือนว่าจะมีแค่ขุนพลส้มกับขุนพลม่วงนะครับที่ออกมานะ
My ancestors were all important officials.
ใครก็ไม่รู้นะครับผม
You are nothing compared to me.
<laughs> เราไม่รู้จักนะครับ ต่อแล้วกันรอบที่สองนะครับ รอบนี้ขุนพลแดงก็ยังไม่ออกนะครับแต่ได้ขุนพลส้มมา หนึ่งตัวนะครับ
Well, don't underestimate girls.
เอ้ยตัวคนนี้น่ารักดีนะตำแหน่ง support ด้วยนะครับ โอเคเปิดอีกรอบนะครับ รอบนี้ก็ยังไม่มานะครับถือว่า rate ก็ค่อนข้างโหดร้ายอยู่นะแต่ยังดีที่มันการันตีสีส้มให้เราครับเหมือนการันตีนะโอกาส
Inherit the legacy of Wei.
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มาทุกรอบเลยนะครับอันนี้ตำแหน่งโจมตีนะครับ โอเคต่อแล้วกันนะครับ อืมรอบนี้ไม่มานะมาแต่ขุนพลม่วงแทนนะครับ โอเคต่อกันครับผมอ้าวผมลืมนับว่าผมเปิดไปกี่รอบแล้วเนี่ยอันว่าผมจะเปิดอีกสักเอ่อสี่รอบแล้วกันนะครับ อันนี้ส้มมานะครับแต่แดงยังไม่ออก อ้าวมาไอไออย่างนี้ป่วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคไม่แน่ใจนะครับโอเครอบที่หนึ่งนะครับ อันนี้เหมือนว่าแดงก็ยังไม่ออกนะครับ รอบที่สองนะครับ อันนี้ส้มออกนะครับผม
The young phoenix rises from the ashes.
ไอตัวนี้เหมือนว่า ผมมีแล้วหรือเปล่านะ รอบที่สามนะครับ รอบนี้ส้มไม่ออกเลยนะ ถือว่าม่วงมาเต็มนะครับอันนี้แบบนี้น่าจะเกลือแหละผมว่า รอบที่สี่อันนี้น่าจะรอบที่สี่แล้วป่ะถ้าผมนับไม่ผิดเออน่าจะสามหรือสี่แหละเอาเป็นว่าแถมให้อีกรอบแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ออกแค่ส้มนะครับ
Go your own way and let others talk.
เอามาดูรอบสุดท้ายก่อนจบคลิปนะครับผมว่าขุนพลแดงเนี่ยจะออกหรือเปล่านะครับกับโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อืมไม่ออกไม่มีอะไรเลยนะครับผมมีแค่ม่วงกับฟ้านะครับผม โอเคก็ rate มันก็ถือว่าอาจจะค่อนข้างโหดร้ายเล็กน้อยนะครับเพียงแต่ว่าเราได้ไอเนี้ยมาเนี่ยเออผมว่าอันนี้มันเป็นรางวัลปลอบใจที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเออเลือกใครดีเนี่ยอืม
My breakthrough plus five has follow-up attack.
อันนี้ใครก็ไม่รู้นะครับ ผม อ้วนสุดแล้วกันอืมอ้วนสุดแล้วกันนะครับผมชื่อเขาเท่ดีเลือกคนนี้นะครับ โอเคเราสามารถเก็บคะแนนเพื่อมันเลือกได้ อันนี้สมุดไอ้คำว่าสมุดขุนพลนี่ก็คือมันเป็นสมุดขุนพลนะครับของใครนะ
Swiftly as a frightened swan,
ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เช็คได้หรือเปล่านะครับต้องไปดูใน
as graceful as a swimming dragon.
หน้าสมุดขุนพล อีกทีนะครับผมว่ามันลิงก์กับใครได้บ้างนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาเป็นประมาณ
All the legendary warriors are at my service.
นี้แล้วกันก็ตอนนี้นะครับตัวเกมเกมนี้เนี่ยใกล้เปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนหรือว่าไปโหลดได้ในลิงก์ด้านล่างนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ตอนที่ตัวเกมเปิดแล้วก็สามารถเข้าไปโหลดได้เลยแต่ถ้าใครมาดูคลิปนี้ตอนที่ตัวเกมกำลังลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนเพื่อรับของรางวัลต่างๆได้นะ
Where are the warriors of Shu?
ครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายนะครับ